ตำบลบางหมากได้ชมกันนะครับ โดยบ้านดอนพุทธรักษาแต่ละชุมชนว่าเขาทำอะไรกันบ้างนะครับวันนี้ได้นำมาเผยแพร่ได้นำมาบอกกล่าวตำบลบางหมากครับ
ไม่มีงานก็ไม่ได้เจอกัน มีงานแล้วเจอกันทีนะ พร้อมแล้ววะ
กาดข้าวป่ะ ประกาศข้าวเหรอ
ผักกะลัด ผักออร์แกนิก
565 ซึ่งจังหวัด 30 นาทีคณะกรรมการคัดสรรกิจกรรมพัฒนาชุมชนดีเด่นประจำปี 2500 ระดับจังหวัด 2 กลุ่มองค์กรชุมแผนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอชุมชนดีเด่นระดับจังหวัดครับจำนวน 3 ลำดับด้วยกันนะครับวันนี้ทุกชุมชนนะครับได้นำกิจกรรมแต่ละหมู่บ้านนั้นมาเผยแพร่นะครับกิจกรรมในครั้งนี้ได้ชมกันนะครับแต่ละวิถีชีวิตของแต่ละหมู่บ้านแต่ละชุม
ร้านค่ะไม่ได้เปิดร้านค่ะ ลูกค้าหลายคน หวานมัน พ่อมันอะไรนี้แกงเขียวหวาน พี่จี้สวัสดีค่ะ
ด้วยนะฮะเพราะว่าสถานที่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวจะเอาไว้สำหรับรถของ ท่านผู้ว่านะครับขอความกรุณานะครับใครเป็นเจ้าของรถนะครับขอความกรุณาช่วยขยับด้วย แล้วก็สำหรับรถซาเล้งนะฮะซาเล้งของใครนะช่วยขยับด้วยนะครับตรงนั้นเพราะว่า นะครับที่ด้านฝั่งของกำ ครับสำหรับก็มี ชุมชนที่หนึ่งก็คือหมู่ที่หนึ่งนะครับนิทรรศการสัปเหร่อจิตอาสาวิถีชีวิตคนริมคลองท่าตะเภาหมู่ที่ตำสัวดอนรวกนะครับหมู่ที่9ชุมชนเลี้ยงโคขุนพันธุ์ผสมที่จะบอกกล่าวกับบรรดาพ่อแม่พี่น้องที่มาร่วมในกิจกรรมต่างๆที่เคารพทุกท่านนะครับ ตั้งแต่หมู่ที่ 12 ลงมาก็คือหมู่ที่ 10 กลุ่มวิสาหกิจชุมชนเลี้ยงโคหมู่ที่ 8 กลุ่มสมัชชาอาชีพทำปลากลุ่มปอกมะพร้าวทำขนมทองม้วน หมู่ที่ 6 หมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงกองหมู่ที่ 4 กลุ่มเลี้ยงปลากระชังสับปะเรอจิตอาสาจะได้รับชมกันได้รับทราบกันว่าแต่ละหมู่บ้านแต่ละข้าวมาแล้วนะใครที่จะทานข้าวหรือทานขนมจีนนะครับว่าถ้วยขอเชิญเพราะว่าทั้งข้าวทั้งขนมจีนฝักบัวนะครับและอีกหลายๆอย่างแต่ละชุมชนแต่ละหมู่บ้านนะครับว่าใครว่าราชการจังหวัดชุมพรเป็นประธาน รัตยาสุตระนักวิชาการพัฒนาขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับ เดินชมได้เลยครับทั้ง 12 หมู่บ้าน นะครับ 12 หมู่ด้วยกันที่นำกิจกรรม ของแต่ละหมู่บ้านนั้น ทำ เครื่องแกงบ้านภูขุด หมู่แหล่งทำขนมทองม้วน หมู่ที่ตำสัวดอนรวกหมู่วิสาหกิจชุมชน เลี้ยงโค
นางรำนางฟ้าค่ะก็คือดาราที่หมู่บ้านของจุดนะคะที่
ถ้าไม่มีก็
ตำปลาร้าค่ะปลาร้าเยอะ ตำเคย อ่ะพี่นี่ค่ะนี่ค่ะ อันนี้จะเป็นตำมะพร้าวกะทินะคะ อันนี้เป็น มังคุดตำมังคุดค่ะ ส่วนนี้ตำทุเรียน แล้วก็อันนี้คือกระท้อนจะเป็นผลไม้ตามฤดูกาลค่ะ ช่วงนี้ก็จะมี ผลไม้ตามนี้ค่ะ ปกติจะขายที่ครัวดอนรวบจ้ะตาม ครัวดอนรวบจะอยู่ใช่ ก็คือต่อยอดมาจาก กลุ่มปลาร้าของกลุ่มเอาไปขายด้วยอะค่ะ เนี่ยค่ะ
นี้เลยนะครับ ผลการดำเนินงานที่รับมาจาก ภาคของส่วนราชการต่างๆทุกองค์กรนะครับมา ใช้ กับพ่อแม่พี่น้องชาวตำบลบางหมากของเราให้
คณะกรรมการการคัดสรรกิจกรรมพัฒนาชุมชนดีเด่นประจำปี 2565
ขอต้อนรับนายกองเอกพุทธกฤษพงษ์พันธ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดชุม
รอดีนะตาหน่อยนะ
ไม่ใช่แกตีนไก่นะ
ที่แห้งๆมีก็ที่แห้งๆก็มีนะ เอาไหมเจอที่แห้ง
นะ เอาไปได้แล้ว
เดี๋ยวไป นี่น้องนินนะน้องนินจะนะ
ตอนนี้เองเรียบร้อย
เดี๋ยวให้หลีท่าเนี่ย
ให้บนหลอคนเดียวเหรอ นั่นน่ะก็หมวดรออยู่นั่นน่ะ รอของคนละไฟนู้นของปุ้ยไม่ทานให้มาละได้มันจะแห้งใช่ไหม
โอเค ฮะ ไม่ นะไม่ผมยังตรวน
นี่ใส่ตำมันทองตำมันบางมาก
ต้องใส่สีดำ
เหมือนเสื้อยาวตรงนี้ค่ะ จะใส่ได้ผืนเดียวใส่ได้สองหน้า เวลาแต่งงานก็อีกด้านหนึ่งเวลาเป็นงานศพก็อีกด้านหนึ่ง
นี่คืออันนี้ใช้
สลับค่ะ ใช้เป็นสลับ
เหล็ก
ค่ะใช้สำหรับเวลา เขา
ละเอียด
จับปลาแบบสมัยก่อนนะครับ
ค่ะ ค่ะ อันนี้ก็เป็นกระหมวง
อ๋อนี่ครับ
ครับ
แล้วมีไทยอื่นอีกไหมที่มา
ก็มีอยู่รวมมีคนไทยก็มีอยู่
ไม่ไทยอื่นนะไทยไอ้ ภาคอีสานน่ะ
ไทยอีสานไม่มี
ไม่มีครับไม่มี
เงินค่ะก็ใส่ก็จะ มี
หมุนไหมหมุนกลับนะ
565 ดิฉันว่าที่ร้อยตรีหญิงรัตนาเรือนไทย นักวิชาการพัฒนาชุมชนปฏิบัติการ พัฒนากรรับผิดชอบประสานงานตำบลบางหมากค่ะ กิจกรรมในวันนี้นะคะ เป็นการประกวดกิจกรรมคัดสรรกิจกรรมพัฒนาชุมชนดีเด่นนะคะ ซึ่งตำบลบางหมากนะคะ ก็ได้รับการคัดเลือกนะคะ ประเภท ตำบลเข้มแข็ง หมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง และกองทุนแม่ของแผ่นดินค่ะ และในวันนี้นะคะมีแขกผู้มีเกียรตินะคะที่ว่ามาร่วมให้กำลังใจกับทีมตำบลบางหมาก และเป็นผู้ที่ร่วมประสานงานร่วมพัฒนาตำบลบางหมากของเรานะคะ ท่านแรกนะคะ ปลัด 2ค่ะ ประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดชุมพรค่ะ ประมงอำเภอเมืองชุมพรค่ะ วันนี้มาทั้ง4
คัดสรรกิจกรรม พัฒนาชุมชนดีเด่นประจำปี 2565 กับผมนายสุรพงษ์ประสานวุฒิ นายกเทศมนตรีตำบลบางหมากในนามผู้นำ และประชาชนตำบลบางหมากยินดีใจและภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่ง ที่ตำบลบางหมากได้รับโอกาส ในการ มาเยี่ยมชมให้กำลังใจ จากคณะกรรมการในวันนี้ ในนามตัวแทนของพี่น้องประชาชนตำบลบางหมาก ยินดีต้อนรับท่านและขอน้อมรับ ข้อคิดเห็นข้อเสนอแนะ จากคณะกรรมการ เพื่อนำไปพัฒนาตำบลบางหมาก ให้พี่น้องประชาชนมีคุณภาพชีวิต ที่ดียิ่งขึ้นต่อไป ขอขอบพระคุณครับ
กำนันผู้ใหญ่บ้านนะคะ แล้วก็ประชาชนตำบลบางหมากทุกท่านนะคะดิฉันนางสาวรัตยาสุตระนะคะนักวิชาการพัฒนาชุมชนชำนาญการนะคะ เป็นผู้รับผิดชอบในกิจกรรมคัดสรรวันนี้นะคะ ก่อนที่เราจะดำเนินฟังในองค์กรแกนนำหลักสำคัญในการพัฒนาหมู่บ้านนะคะ ซึ่งตามคำสั่งนางสาวนภัสนันอยู่เจริญนะคะ เป็นผู้แทนปลัดจังหวัดชุมพรค่ะ ท่านที่3ค่ะ นางสาวประดับชูดำนะคะ พัฒนาการจังหวัดชุมพร กรรมการและเลขานุการค่ะ ท่านที่4ค่ะ นางสาวสุดารัตน์วงศ์นัจจิรานะคะ ผู้แทนนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดชุมพร ท่านที่5นะคะ นายสมชายศรีรุ้ง นักวิเคราะห์นโยบายชำนาญการ ตัวแทนผู้แทนเกษตรและสหกรณ์จังหวัดชุม
ค่ะก่อนอื่นนะคะเราก็มาทราบข้อมูลทั่วไปของตำบลบางหมากก่อนนะคะ ประวัติความเป็นมาที่ชื่อว่าหลาย ๆ วิธีนะคะ อย่างเช่น 1 เป็นเงินสด 2 เงินฝากธนาคาร 3 กลุ่มออมทรัพย์ หรือเพื่อการผลิต 3 ประกันชีวิต ซื้อธนา
เทศบาลบางหมากนะครับ แล้วก็ กำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับ แล้วก็ผู้ เข้าร่วมประเมินนะครับ แล้วก็หัวหน้าส่วนราชการอำเภอ ทุกท่านนะครับ ผมนายกองเอกพุทธกิจพงษ์พันธ์นะครับ รองผู้ว่าราชการจังหวัด ชุมพรนะครับ วันนี้นะครับก็ได้มาที่นี่นะครับ ก็ในกิจกรรม คัดสรร นะครับ พัฒนาชุมชนดีเด่นนะครับ ระดับจังหวัดประจำปี 2565 ซึ่งตามโครงการ พัฒนาหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ ในปีนำหลัก สำคัญในการพัฒนาชุมชนก็คือกองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านดอนไทรงามหมู่ 6 ตำบลบางหมากนะครับ ซึ่ง เมื่อเช้านะครับ คณะกรรมการก็ได้ไป มาแล้วนะครับที่อำเภอปะทิว ซึ่งในส่วนของคณะกรรมการเองนั้นนะครับ ก็มาฟังนะครับ มา ซักถามนะครับ ในส่วนที่ทาง ตำบลทางหมู่บ้านนะครับ ได้ดำเนินงาน ในการคัดสรรว่าเป็น ดีเด่นอย่างไรนะครับ ในเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ ซึ่งคณะกรรมการ นะครับ ก็มีการด้วยกันนะครับ ทั้ง ทางฝ่าย นะครับ ตั้งแต่ สาธารณสุขครับนะครับ สาธารณสุข เกษตรและสหกรณ์นะครับ แล้วก็ ที่ทำการปกครองจังหวัดนะครับ แล้วก็ ทาง พัฒนาชุมชนนะครับ ทั้ง พัฒนาการจังหวัด และก็ในส่วนของผอ.กลุ่มต่างๆนะครับ ซึ่งก็ นะครับใน ในส่วนต่างๆก็
นะคะในผู้ป่วยโควิดที่เสียชีวิตนะคะ ตรงนี้ก็คือเป็นการที่เหมือนกับว่าพวกเราเนี่ยได้เหมือนกับว่าได้ช่วยเหลือกันนะคะในยามที่หมายถึงว่ามีการระบาดของโรคโควิดขึ้นมานะคะ แล้วก็ ทางตำบลเองเนี่ยก็ได้มีแบบเหมือนกับว่ากิจกรรมต่างๆนะคะ จากศูนย์การเรียนรู้เนี่ยมี ทำให้เราเนี่ยได้มีรายได้นะคะ จากการที่ว่าเราได้ ทำหมายถึงว่าได้ประกอบอาชีพต่างๆ เช่นมีการปลูกผัก
ฝรั่งมาเก็บขยะได้ มานั่งดูตะกรวดได้ มาดูแสงหิ่งห้อยได้ ซึ่งอันนี้มันเป็นการพัฒนาควบคู่ไปกับการอนุรักษ์ มหาวิทยาลัยเองเล็งเห็นความสำคัญแล้วเอาโครงการก็มาร่วมกับบางหมากเนี่ย4โครงการซึ่งถือว่าเยอะที่สุดในบรรดาบุคคลมันก่อให้เกิดเป็นมูลค่าทางเศรษฐกิจไม่ว่าจะเป็นเรื่องพืชกระท่อมที่มหาวิทยาลัยประมาณ5 ล้านซึ่งเลือกพื้นที่บางหมากและพื้นที่ท่าแซะอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
ไหนจะมาดูแลนะครับของเราเด่นดังทุกด้านนะไม่ว่ากระทั่งวัดภูกุดนะครับวัดภูกุดนี่ก็เป็นวัดที่ช่วยเหลือสา
ขอบคุณนะคะ เรียนท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัด ท่านตัวแทนผู้แทนสำนักงานจังหวัดท่านวัฒนธรรม พี่น้องมาต้อนรับคณะกรรมการในวันนี้นะคะภาพลักษณะอย่างนี้อาจจะมาครั้งแรกในส่วน
สวัสดีครับ
และก็มีการสนับสนุนโรงเรียนนะคะในตำบลบางหมากของเรานะคะ
กับผมนายประสงค์คอนกำลังผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 6 ตำบลบางหมากอำเภอเมืองจังหวัดชุมพร
ให้มีการปลูกผักอย่าง
วันนี้นะครับวันนี้เราดำเนินกิจกรรมคัดสรร
เทศบาลตำบลบางหมากนะคะก็ได้ รับเกียรติจากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนะคะก็ให้ความรู้เกี่ยวกับผู้ประกอบการร้านอาหารนะคะเพื่อความปลอดภัยให้แก่ผู้บริโภคนะคะผู้บริโภคในพื้นที่
ของกรมการพัฒนาชุมชน อยู่ 3-4 เรื่องครับก็คือเรื่องของ ตำบลเข้มแข็งตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง นะครับแล้วก็ 2 หมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง
เป็นโครงการที่อบรมร้านอาหารทุกๆร้านในตำบลบางหมากนะคะ
อยู่เย็นเป็นสุข 3 กลุ่มองค์กรที่เป็นแกนหลักในการพัฒนาหมู่บ้านนะครับซึ่งวันนี้ก็
ให้ปลอดภัยจากโรคนะคะผู้ นะคะและก็มีการอบรมให้ความรู้อสมกับผู้ใหญ่บ้านนะคะในการให้คำแนะนำเลือกซื้อบริโภคอาหารและสินค้าผลิตภัณฑ์คุณภาพแก่ประชาชนในพื้นที่นะคะที่ตำบลรับผิดชอบ
ในการประกวดเมื่อคราวที่แล้วนะครับ 3 รายการนี้ เข้า อยู่ในระดับ 1 ใน 3 วันนี้ทางคณะกรรมการได้มาลงพื้นที่เพื่อตรวจเยี่ยม
ด้วยความร่วมมือของเทศบาลตำบลบางหมากและ
นะครับ
โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ
กิจกรรมที่ เราส่งเข้าประกวดก็คือในเรื่องของตำบลเข้มแข็ง
ตำบลบางหมากค่ะ แล้วก็เรายังมีกิจกรรม
แล้วก็หมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงอยู่เย็นเป็นสุขของบ้านดอนไทรงาม
โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบางหมากนะคะพร้อมด้วยเทศบาลตำบลบางหมากนะคะ
ตำบลบางหมากอำเภอเมืองจังหวัดชุมพรแล้วก็หมู่บ้านกองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านดอนไทรงามครับ
ออกตรวจร้านอาหารนะคะและก็ให้การดำเนินงานอย่างถูกสุขลักษณะ
ซึ่ง โดยรอบก็คือในภาพของตำบลเราก็ได้นำ
นะคะ ภายในตำบลบางหมากและมีการมอบเกียรติบัตรแสดงว่าร้านนั้น
กลุ่มองค์กรต่างๆที่อยู่ในตำบลของเรานะครับ
มีการดำเนินการถูกสุขลักษณะ
ทุกหมู่ซึ่งมีอยู่ 12 หมู่นะครับมานำเสนอให้คณะกรรมการได้รับชมกันเพื่อ
ในเรื่องของด้านของอาหารค่ะ และก็เรื่องที่ 2นะคะด้านความมั่นคงในชีวิต
เป็นการโชว์พลังของความสามัคคีความสามารถความอยู่ร่วมกันในตำบลได้อย่าง
ก็จะมี เรื่องของข้อที่1ก็คือการมีอาชีพและการมีรายได้นะคะก็คือจำนวนครัวเรือนในตำบลบางหมากนี้มีการประกอบอาชีพและมีรายได้ทุกๆครัวเรือนคิดเป็น100%
อยู่ดีมีสุขครับตามกับ สมกับทางยุทธศาสตร์ของชาตินะครับให้มั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนขอบคุณครับ
เลยนะคะและก็มีข้อเอกสารก็คือทะเบียนควบคุมเพื่อขอรายได้นะคะ
ครับผมที่เทศบาลบางหมาก มีอยู่ทั้งหมด 12 ตำบล12 หมู่บ้านขอโทษครับมีอยู่ 12 หมู่บ้านครับ
หลักฐานอื่นที่เกี่ยวข้องก็คือเราจะดู
ในตำบลบางหมาก
ในเรื่องของอาชีพก็คือในตำบล